เรื่องบางระจันเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ สมัยนี้เท่านั้น มันเป็นเรื่องใหญ่ตั้งแต่สมัยก่อนกรุงแตกเพราะมันไม่เคยปรากฏ ในสงครามก่อนๆมันไม่เคยปรากฏ ว่าจะมีชุมชนบ้านหมู่บ้านเนี่ยมันจะต่อสู้กันได้ถึงขนาดนี้ เอาเถอะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ เรารู้จักผ่านพระราชพงศาวดารฉบับรัชกาลที่ 4หรือไม่ได้เหมือนอย่างที่หนังละครที่เล่นกันทาง โทรทัศน์อะไรก็ตามทีมันไม่ถึงขนาดนั้นหรือจะเป็นอย่างนั้นหรือยังไงหลักฐานมันไม่ครบที่จะบอกได้อย่างนั้นได้ แต่ความเป็นบางระจันเนี่ยเป็นที่ล่ำลือตั้งแต่ก่อนกรุงแตก หมายความว่าการต่อสู้นั้นเป็นที่รับรู้ไปถึงคนที่อยู่ในพระนครศรีอยุธยาถามว่าทำไม เพราะว่าเอกสารสมัยรัตนโกสินทร์ซึ่งแต่งโดยคนที่อยู่อยุธยายังไม่แตก
คือมีรับรู้เหตุการณ์สมัยนั้น
มีคนที่อยู่ในอันนี้อยุธยาสมัยปลายอยุธยา
อ่า
ตั้งแต่กรุงยังไม่แตก
อ่า
แล้วก็มีชีวิตรอด จนกระทั่งผ่านกรุงธนบุรีจนกระทั่งไปอยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์
ก็บันทึกไว้
ข้อที่หนึ่งเอกสารชุดแรกมันมี3เล่มที่เก่าสุดนะครับ แต่งสมัยกรุงธนกับกรุงเทพมีข้อความสั้นมากไม่ได้พรรณนารายละเอียดบอกห้วนๆว่า พระอาจารย์วัดเขานางบวชมาอยู่ณบางระจันนายจันเขี้ยวคมพักพวกออกมาตีพม่าฆ่าพม่าตายเป็นอันมากประมาณสัก500 ตัวเองก็ต้องปืนตายในที่รบ
โอ้
พูดไว้แค่นี้
อันนี้คือที่บันทึกจาก
เก่าที่สุดเก่าที่สุด
เก่าสุด
หนึ่ง จดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีเจ้าครอกวัดโพ
อืม
อยู่ในเหตุการณ์ก่อนกรุงแตกพ.ศ. 2310นะครับ เขียนไว้สั้นๆนะครับไม่ยาวนะครับ2พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรชื่อเจิมแต่งสมัยกรุงธนบุรีผู้แต่งอยู่ในเหตุการณ์2310ก่อนกรุงแตก
เจิม
3พระราชพงศาวดารฉบับพระพลรัตน์แต่งสมัยรัตนโกสินทร์พระพลรัตน์เนี่ย
อืม
วัดโพนะครับเป็นพระอาจารย์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตผู้แต่งอยู่ทันเหตุการณ์กรุงแตก2310 3ฉบับ ข้อความสั้นๆไม่มีพรรณนารายละเอียด
ให้ใคร อ๋อ
แต่อาจจะมีพงศาวดารฉบับบริติชมิวเซียมซึ่งก็คัดลอกไปจากฉบับพันจันทนุมาตรข้อความคล้ายคลึงกันสั้นๆ บ้านบางระจันที่เรารู้จักและเอาไปทำเป็นหนังเป็นละครมีตัวละครเต็มไปหมด ไอ้ทั้งหมด11คนเท่าที่พบ อยู่อนุสาวรีย์วีรชน เอามาจากพระราชพงศาวดารพระราชหัตถเลขา ซึ่งแต่งในสมัยรัชกาลที่ 4ห่างจากเหตุการณ์ราวๆ90 ปี ก็100 ปี พูดง่ายๆ ไม่เคยเห็นกรุงแตกคนแต่งเนี่ยไม่เคยเห็นกรุงแตก แต่รู้บางระจันจากเอกสารเก่าและ เรื่องเล่า
อืม
รวมทั้งจินตนาการ
ครับ
แล้วแต่งเพิ่มเติมรายละเอียด พูดง่ายๆ เหมือนนิยาย ถ้าหาก ทำแบบหนังสือเล่มหนึ่งชื่อประดาบก็เลือดเดือด ชื่อนี้คุณขรรค์ชัย บุนปานก็เป็นคนตั้ง ประดาบก็เลือดเดือดไม่ได้ทำหาเลยเอาพงศาวดารมาจัดย่อหน้าใหม่
มาแปลงใหม่ <chuckles> เออ ขายดีซะด้วยเออ
ไอ้นี่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาพงศาวดาร ฉบับพระราชหัตถเลขาที่พูดถึงบางระจันนะคุณจัดย่อหน้าใหม่ได้นิยายเรื่องนึงอย่างดี นิยายแบบดิบๆนะครับ แบบลูกอีสาน มีพระเอกครบเลย พระเอก11 คนในพงศาวดารเนี่ยพระราชพงศาวดารเป็นครั้งแรกที่บอกว่าชาวบ้านบางระจันเป็นไทย ก่อนหน้านั้นไม่มีบอก เป็นครั้งแรกที่บอกว่าชาวบ้านบางระจันเป็นไทยและเป็นครั้งแรกที่บอกว่ารบ8
อืม
ครั้งเป็นครั้งแรกในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาแต่งสมัยกันที่ 4นะครับ ระบุ ชื่อของคนน่ะชื่อวีรชนน่ะ
อืม
แล้วก็อยู่บ้านไหนอ่ะบอกหมดเลย
อืม
ก่อนหน้านั้นไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เข้าใจตามนี้ด้วยว่าทั้งหมดที่เรารู้จักบ้านบางระจันเนี่ย
อืม
รู้ผ่านพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาแต่งในสมัยรัชกาลที่ 4เหมือนนิยาย ต้องย้ำด้วยนะว่าเหมือนนิยาย เพราะถ้าไปเชื่อทั้งหมดนะไม่ใช่นะครับมันถูกแต่งแล้วมันถูกเจรไนแล้ว
อืม
คนที่ชอบสงสัยว่าแล้วพระอาจารย์ธรรมโชติบอกบางระจันแตกแล้วหายไปไหนพระอาจารย์ธรรมโชติ
อ่า
ไม่พบหลักฐานนะครับ ไม่มีหลักฐานฉบับไหนบันทึกไว้ นี่ครับรูปปั้นพระอาจารย์ธรรมโชติรูปหล่ออยู่ที่เนี้ยวัดโพเก้าต้นเนี่ยอยู่วิหารเนี่ยหลังเนี่ยอยู่ข้างในหล่อขึ้นใหม่นะครับ เป็นจินตนาการของคนปั้นนะครับ เช่นเดียวกันกับ
ยัน
อนุสาวรีย์วีรชนบ้านบางระจัน11 คนน่ะ ก็เป็นจินตนาการนะครับ หน้าตาเดิมเป็นยังไงไม่ทราบไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอกครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดว่า วรรณกรรมเพื่อชาติ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับบางระจันเนี่ยมันเริ่มเมื่อไหร่ก็ต้องบอกว่าเริ่มที่พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขารัชกาลที่ 4
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง